สวัสดีค่ะ ช่อง Kids snook มาแล้วนะคะ ตอนนี้แม่อยู่ที่มิสเตอร์ DIY สาขาพิมายนะคะ แม่จะเข้าไปดูข้างในนะคะว่า เอซื้ออะไรบ้าง เพราะตอนนี้เอเข้าไปนานมากประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ออกมาเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ ไม่รู้ว่า เอซื้ออะไรไปบ้าง แม่ให้เงินมา220 บาท ไม่รู้ว่าเขาจะได้อะไร เดี๋ยวเราจะไปตามหาเอกัน ตอนนี้หาทุกซอกทุกมุมก็ยังไม่เจอนะคะ ไม่รู้ว่า เอไปอยู่จุดไหน นี่ เจอแล้วค่ะทุกคน ได้อะไรไหนบอกสิ
ได้มันเป็นโน้ตเขาเรียกว่าอะไรวะ
สมุดโน้ต
ใช่ได้สมุดโน้ตอันหนึ่ง
นี่ตอนนี้ได้ของที่จะไปเป็นแม่ค้าตัวน้อยกันแล้วนะคะ ได้อย่างเดียวอยู่เลย
ใช่
มาครึ่งชั่วโมงได้อย่างเดียว
ใช่
โอ้โห มาครึ่งชั่วโมงได้อย่างเดียว
ว่าแบบที่เมืองแบบอันเนี้ย มีอะไรที่แบบไม่เหมือนเมืองคงที่แบบ
อ๋อหมายถึงว่า
เฉย
ที่ DIY แต่ละสาขาเขาจะลงสินค้าไม่เหมือนกันนะคะ ก็คือไอ้สมุดโน้ตตัวนี้ที่เมืองคงไม่มีแต่ว่าสาขาที่พิมายมีนะคะ ได้อะไรอีกคนนี้
ไม่รู้เอาแค่นี้แหละ
มาครึ่งชั่วโมงได้อย่างเดียว
เออเอาแค่
โอ้โห แม่ก็นั่งรอตั้งนานคิดว่าคงได้หลายอย่างละ สรุปได้อย่างเดียวอ่ะโอเค อย่างเดียวก็อย่างเดียวค่ะทุกคน ไป เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันละค่ะ